ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง KAO RUBIK นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะครับน้องก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับบอกรูบิค MAINCUBE อี พี สองนั่นเองนะครับผมทำไมนะครับถึงจะมาบอกรูบิค MAINCUBE ทีเพราะว่า ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง main cube ของน้องก็เยอะมากนะครับแล้วก็มีรูบิคใหม่ๆที่น้องก็เอามาเป็น main cube เยอะมากนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยเรามาเริ่ม ดูกันเลยนะครับผมอันนี้นะครับเป็นสองคูณสอง สองคูณสาม สามลูก แล้วก็เป็นสี่คูณสี่แล้วก็เป็นพีระมิดอันนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือเจ้ารูบิกยักษ์นะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับบ้าเดี๋ยวน้องก็ มาเริ่มบอกเกี่ยวกับสองคูณสองกันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาอันนี้ย้ายไปทางนู้นก่อนนะครับ อ่าสำหรับสองคูณสองนะครับน้องก็ยังใช้เป็นลูกเดิมนะครับก็คือเจ้า ยู ซี Little Magic สองสอง วี ทู นั่นเองนะครับผมน้องก็ยังใช้เป็นลูกเดิมเพราะว่าน่ะทำไมก็ถึงไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าน้องก็เดี๋ยวรู้สึกว่าเจ้าลูกนี้นะครับ มีความ stable มีความมั่นคง มีความลื่นและมีความ speed ที่ดีนะครับผมนี่ มี speed ที่ดีมากนะคะสำหรับลูกนี้ แล้วความแน่นหลวมนั่นก็เอาไปปรับให้มันหลวมขึ้น นั่นเองนะครับผมทำให้ลูกนี้มันรู้สึกว่าเข้ามือมากเลยนะครับผมแล้วก็หยอดน้ำยา ฝาเขียวนะครับหยอดน้ำยาฝาเขียวไม่ใช่ซอสฝาเขียวแน่ๆนะครับผมเป็นน้ำยาฝาเขียวของเจ้า เอ่อของเจ้า อ่าน่ารักนะเป็นน้ำยา นะครับไม่ใช่น่าจะเป็นมิสติกเออใช่ครับมิสติกเป็นน้ำยาทำให้มันหนืดนะคะเพราะว่าลูกนี้แกะกล่องมามันลื่นมากๆนั่นเองครับทำให้คุมไม่อยู่แล้วก็เลยไปใส่ มิสติกนั่นเองนะผมทำให้ ลูกนี้มันรู้สึกคุมง่ายแล้วมันก็ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็ถึงไม่เปลี่ยนเจ้า main cube สองสองก็เป็นตัวเดิมครับผมก็คือ ยู ซี Little Magic สองสอง วี ทู นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มลูกต่อไปกันเลยนะครับก็คือ Event ทรี by ทรี นั่นเองนะครับผมหรือสามคูณสาม สามคูณสามนะครับแล้วก็มีอยู่สองลูกนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Moyu เอส สาม เอ็ม แล้วก็เจ้า วาย เอส สาม เอ็ม Ball Call นั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมนั่นก็ถึงเอาสองตัวนี้มาเป็น มาเป็นเจ้า Main Cube นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ถามว่า Main Cube ของนะครับเป็นลูกไหนก็คือเจ้านี้นะคะคือ วาย เอส สาม เอ็ม นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Main Cube กันก่อนนะคะคือ วาย เอส สาม เอ็ม เจ้าตัวนี้ นะครับตอนแกะกล่องมาน้องก็รู้สึกว่ามัน คุมยากไปหน่อยนะครับ แกะกล่องมามันรู้สึกว่ามันลื่นมากนะครับ มันลื่นแบบลื่นเลย บิด เอ็ม ที มันเป็น เอ็ม ทู เลยนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้น้องก็ไปใส่มิสติกให้มันหนืดขึ้นแล้วให้มันคุมง่ายมากขึ้นนะครับน้องก็รู้สึกว่าลูกนี้มันดีมากๆเป็น maglev ด้วยและมันมีความ stable ที่สูงมากนั่นเองนะครับผมน้องก็เลย เลือกเจ้าตัวนี้มาเป็น main cube นั่นเองนะครับผมนี่เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น main cube นะครับนะครับผมเป็น วาย เอส สาม เอ็ม ก็ เปลี่ยนจากตัว นี้นะครับผมนี่เปลี่ยนจากตัวนี้ก็คือเจ้า Tornado วี สาม เอ็ม นั่นเองนะครับผมนี่ นี่ กลายมาเป็นเนี่ยครับ เราตัวก่อนนะครับน้องก็ใช้เป็นทอร์นาโด วี สาม เอ็ม ไปนั่นเองนะครับผมนี่ทอร์นาโดแต่พอได้ลูกนี้มาปุ๊บน้องก็รู้สึกว่าเออน้องก็มาใช้ลูกนี้ดีกว่าเพราะว่า ทอร์นาโดมันมีความ มันมีความนุ่มจนเกินไปนะคะแล้วก็ส่วนตัวก็ไม่ชอบรูบิกนุ่มๆด้วยนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัว อาร์ เอส สาม เอ็ม หัวเบงบอลคอลนั่นเองนะครับผมนี่นี่ครับ speed อ้าวมัวสูตร อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยแก้นั่นเองนะครับผมส่วนเจ้า Warming Cube ผมนั่นก็นั่นเองนะครับก็คือ เจ้า MoYu อาร์ เอส สาม เอ็ม นั่นเองนะครับผมถึงแม้ตัวนี้มันไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับผมก็คือปรับแต่งก็ดีคือเป็นรูบิกธรรมดารุ่นหนึ่งที่ปรับแต่งได้นั่นเองนะครับผม ทำไมก็ถึงเจ้าเอาตัวนี้เป็นเจ้า Warming Cube นะครับมันก็รู้สึกว่า มันมีความกรอบนะเพราะว่าน้องก็ชอบรูบิกกรอบๆนั่นเองนะผมทำให้น้องก็เลยใช้ลูกนี้เป็น warming นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันลื่นด้วยนะครับผม น้องก็เอามาใส่ น้ำยา ดี เอ็น เอ็ม สามสิบเจ็ดนั่นเองครับให้มันลื่นขึ้นนั่นเองนะผมเพราะว่าตอนที่น้องก็เอามาซ่อมใหม่เนี่ยมันมีฝุ่นเยอะมากก็เลยทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ตัวเจ้า ดี เอ็น เอ็ม สามสิบเจ็ดเข้าไปให้มันลื่นนะครับถือว่าสองตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับนี่นะครับ MAINCUBE สามสามนั่นก็คือ ว เอส สาม เอ็ม Warming Ball Call และ Warming ก็คือว่าเจ้า อาร์ เอส สาม เอ็ม นั่นเองนะครับผมเป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนั่นเองนะครับผมมา กลับมาเจ้าตัวทอร์นาโดนะครับอันนี้นั่นก็ใช้เป็น one hand นั่นเองนะครับผมนั่นก็ใช้เป็น one hand นั่นเองนะครับผม อันนี้ครับ one hand นั่นก็เพิ่งฝึกได้ประมาณ วันสองวันนี้นะครับผมนั่นก็ยังไม่ถนัด one hand อะไรมากนั่นเองนะครับผมก็ใช้เป็น one hand นะครับเจ้าตัวนี้เจ้าทอร์นาโด วี สาม เอ็ม นั่นเองครับมันคุมง่ายนะครับมันก็รู้สึกมันคุมง่ายดีแล้วมันก็เงียบด้วยนะครับนั่นก็รู้สึกว่า one hand มันเหมาะ มันเหมาะกับนะครับเพราะลูกมันค่อนข้างที่จะเล็กด้วยนั่นเองนะครับผมถามว่าเล่นสองมือได้ไหมก็ถามว่าเล่นสองมือได้นั่นเองนะครับผมแต่น้องก็ก็ไม่ค่อยเอามาเล่นสองมือเท่าไหร่น้องก็เอามาเล่น one hand นั่นเองครับผมเพราะว่า ก็เปลี่ยนมาเล่น one hand ก็จะใช้ ตัวทอร์นาโด วี สาม เอ็ม Standard Version นั่นเองครับผมแม่เหล็กน้องก็ปรับให้มันเป็นปานกลางเพราะว่ามัน เวลาเล่น one hand นะครับมันต้องแม่เหล็กเบาๆนะเพราะว่ามันแบบนี่นะคะมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ต่อไปกันเลยนะครับก็คืออีเวนต์ โฟร์ บาย โฟร์ นั่นเองนะครับผมหรือ สี่คูณสี่ ของเรานะครับ สี่คูณสี่ น้องก็เพิ่งได้มาประมาณ สองสาม วันนี้แต่น้องก็ได้เล่นเป็นเฉยเลยงงกับตัวเองเหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยสองสามวันจะเล่นเป็นนะคะแต่น้องก็ต้อง จำ parity พี โอ แอล ได้แล้วนะครับแต่ โอ แอล เนี่ย parity โอ แอล น้องก็ยังจำไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปฝึกนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าถ้าไม่เจอ parity โอ แอล ก็เล่นได้นั่นเองนะครับผม สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับน้องก็จะใช้เป็นฉี่ยวนนั่นเองนะครับ เอ่อฉี่ยวนนั่นเองนะครับผมเจ้าสี่คูณสี่ฉี่ยวนเป็นของฉี่ยี่นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกเดียวนะนั่นเองนะครับผมแต่น้องก้าวก็รู้สึกว่าลูกนี้มันก็ดีนะครับเพราะมันลื่นมากด้วยนะครับผมนะมันบิดแถวกันได้ง่ายนะครับ บิดได้ง่ายมากนะครับนี่ แต่ก็น้องก้าวก็ต้องรู้สึกว่าเอาไปปรับ เอาไปปรับความแน่นหลวมเอาให้หลวมๆหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกมันแน่นไปแล้วมันก็จะบิดแบบ lock up ค่อนข้างที่จะ เยอะมากนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้ฉี่ยวนสี่คูณสี่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์สุดท้ายกันเลยนะครับก็คืออีเวนต์พีระมิงนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวพีระมิงนะครับก็ใช้เป็นตัวเดิมนะครับนั่นก็คือ พีระมิง Magic Cube นั่นเองนะครับผมพีระมิง Magic Cube ทำไมก็ถึงจะใช้ลูกเดิมอยู่เพราะว่าน้องรู้สึกว่าลูกเนี้ยมันมีความ โอ้โห รถวิ่งอีกแล้วครับพี่โอ้โหจะวิ่งอะไรกันตอนนี้โอ้โหคือตามที่เขาบอกคือ ไม่ถ่ายคลิปมันก็ไม่วิ่งแต่พอถ่ายมันก็วิ่งกันจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อเลยผมถามว่าทำไมน้องถึงจะใช้เจ้า Magic Cube พีระมิด Magic Cube ลูกนี้อยู่นะครับเพราะว่าน้องรู้สึกว่ามันดีนะมันลื่นดีแล้วมันก็ปรับง่ายด้วยนะครับ อันนี้น้องก็เอาไปใส่น้ำยาให้ลื่นนะครับ ทำให้มันคุมง่ายมาก ใส่น้ำยาให้ลื่นนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นมากเลยนะครับผมแต่มันปรับความแน่นหลวมไม่ได้ซึ่งน้องก็ต้องหาความจริงอ่ะ น้องก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะใช้ลูกนี้ไหมเพราะว่าถ้ามีแข่งน้องก็คงไม่เอาไปแข่งนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งคือบิดดีจริงนั่นเองครับผมแต่ความ stable มันไม่มี นั่นเองครับผมเพราะว่าเนี่ย แค่ดึงเนี่ยแค่แค่นี้ก็หลุดแล้วฮะก็คือน้องก็เจอบ่อยมากตอนที่น้องก็ซ้อมพีระมิดนั่นเองนะครับน้องก็เจอแบบบิดอยู่ดี ชิ้นส่วนกระเด็นมาอีกสามสี่ชิ้นส่วนหลุดออกมาทำให้ ดี เอ็น เอฟ บ่อยมากนะมันก็เลยถ้ามีแข่งก็เลยไม่ค่อยกล้าเอาไปแข่งนั่นเองครับเพราะว่ามันกลัว ดี เอ็น เอฟ นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลามันจะไม่ดีด้วยอ่านั่นเองนะครับผมน้องก็จะพยายามหาตอนนี้ก็กำลังหาพีระมิดลูกใหม่ๆอยู่นั่นเองครับอาจจะเป็น ถ้าพีระมิดน้องก็คิดว่าอาจจะเป็น ของโมยูนะครับของโมยูเป็นพีระมิด maglev ของโมยูไม่ก็เป็นมอนสเตอร์โกนั่นเองนะครับผมอ่ะและนี่คือ main cube ของน้องก้าวนั่นเองนะครับผมนี่คือ main cube ทั้งหมดน้องก้าวน้องก้าวก็ได้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นะครับน้องก้าวได้บอก main cube ของน้องก้าวไปแล้ว นั่นเองนะครับผมเพราะว่าน้องก้าวก็มีการเปลี่ยนแปลง main cube อะไรมากมายนะครับก่อนที่จะไปแข่งรูบิกแฟชั่นไอแลนด์ Cubing Battle สองพันยี่สิบสามนั่นเองนะผมที่กำลังจะถึงในวันเสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครจะไปเชียร์ก็เข้าไปได้นะคะอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นั่นเองนะครับผม อ่ะนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KAO RUBIK ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน